สายลมเย็นพัดผ่านสนามโรงเรียนในยามเย็น เสียงใบไม้แห้งกรอบกรอบกระทบพื้นคอนกรีต อาโอมิก้าวเท้าช้าๆผ่านตึกเรียนที่ไร้ผู้คน กลิ่นเลือดจางๆลอยมากระทบจมูกเธอ หัวใจเต้นแรง เธอหันมองไปทางห้องชมรมที่ปิดไฟ แสงไฟสลัวลอดใต้บานประตูไม้บานใหญ่ ประตูนั้น ที่เมื่อเช้าเคยปิดสนิท ตอนนี้แง้มออกเล็กน้อย อาโอมิเคลื่อนตัวเข้าใกล้ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอผลักประตูเข้าไป ภายในห้องเงียบสนิท บนพื้นไม้เก่ามีรอยลากเป็นทางยาว เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากออกไป เสียงครืดเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง อาโอมิหยุดหายใจ ในเงามืด เธอเห็นเงาร่างของใครบางคน เด็กชายในชุดนักเรียน แต่เต็มไปด้วยเลือด เขาหันมาช้าๆ ดวงตาของเขาว่างเปล่า อาโอมิถอยหลัง แต่หลังของเธอกระแทกเข้ากับใครอีกคนที่ยืนอยู่เงียบๆ เธอหันขวับ เป็นรุ่นพี่ยามาโตะ ชายหนุ่มที่เธอหลงรัก แต่แววตาของเขา เย็นชาและน่ากลัว เธอไม่ควรเห็นสิ่งนี้ เสียงของเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน มือของเขาค่อยๆยกขึ้น ถือมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด อาโอมิยืนตัวแข็ง ขาของเธอไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ภายในใจเต็มไปด้วยคำถาม เกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนนี้ ใครกันแน่ที่เป็นยากูซ่า และทำไมเธอถึงรู้สึกว่า เธอกำลังจะเป็นคนต่อไป เสียงนาฬิกาตึกเรียนดังขึ้น หกโมงเย็นตรง ในความเงียบนั้น เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก พร้อมเสียงเปิดประตูที่ดังลั่น อาโอมิหันขวับไปทางเสียง หัวใจเธอกระโจนขึ้นถึงคอ ประตูห้องเปิดออกอย่างแรง ร่างของใครบางคนพุ่งเข้ามา เป็นริคุ เพื่อนร่วมชั้นที่เธอไว้ใจที่สุด เขาถือไม้เบสบอลในมือ และใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ อาโอมิ อย่าเชื่อเขา เสียงของริคุสั่นเครือ เขามองตรงไปที่ยามาโตะ ดวงตาของทั้งสองสบกัน เต็มไปด้วยความหลังที่ไม่มีใครเข้าใจ ยามาโตะยิ้มบางๆ ก่อนพูดเบาๆ ช้าไปอีกแล้วริคุ ริคุตะโกน เขาคือหัวหน้ายากูซ่ารุ่นใหม่อาโอมิ ทุกอย่างคือแผน มือของเขากระชับไม้แน่น เขาก้าวเข้ามาขวางระหว่างยามาโตะกับอาโอมิ อาโอมิถอยหลัง สมองของเธอเต็มไปด้วยเสียงก้อง แผนเหรอ เธอนึกถึงข้อความนิรนามที่ได้รับทุกคืน การหายตัวไปของเพื่อนร่วมชั้น และคำพูดของอาจารย์ใหญ่ที่ดูเหมือนปกปิดอะไรบางอย่าง ยามาโตะยิ้มเย็น ริคุ เธอบอกทุกอย่างแล้วงั้นเหรอ เขาก้าวช้าๆไปทางโต๊ะกลางห้อง เปิดลิ้นชักล่างสุด ภายในคือภาพถ่ายจำนวนมาก ภาพของนักเรียนที่หายตัวไป และในภาพล่าสุด คือรูปของอาโอมิ ถ่ายจากมุมสูงขณะเธอกำลังนั่งกินข้าวคนเดียวที่โรงอาหาร ทำไมถึงมีรูปฉัน เสียงของเธอเบา ริมฝีปากแห้งผาก เธอรู้สึกเหมือนมีเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง ยามาโตะมองเธอ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เพราะเธอเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของแผนนี้ ริคุรีบคว้ามืออาโอมิ เราต้องไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะวิ่ง เสียงคลิกของประตูดังขึ้นอีกครั้ง มันล็อกจากข้างนอก ทั้งห้องถูกปิดตายในทันที ไฟในห้องดับพรึบ เหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างแคบๆ และเสียงลมหายใจที่หนักขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับฝีเท้าเบาๆที่เริ่มเดินวนอยู่รอบๆทั้งสามคนจากเงามืดอีกฝั่งของห้อง อาโอมิกลั้นหายใจ เสียงฝีเท้าเหล่านั้น ไม่ใช่ของยามาโตะ ไม่ใช่ของริคุ มีใครอีกคนอยู่ในห้อง เสียงนั้นขยับใกล้เข้ามา กรอบพื้นไม้เก่าเอียดอาด กลิ่นคาวเลือดชัดเจนขึ้น ปนกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นที่ลอยฟุ้งในอากาศ ใครอยู่ตรงนั้น ริคุตะโกน มือยังถือไม้เบสบอลแน่น แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงหายใจหนักๆ จากเงามืด ปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ ร่างนั้นเดินตรงมาช้าๆ แสงสลัวเผยให้เห็นใบหน้าที่ถูกปิดด้วยหน้ากากสีขาวล้วน ไร้ปาก ไร้ตา แต่มีคราบเลือดติดตามขอบแก้มและลำคอ อาโอมิถอยไปชนผนัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ยามาโตะมองหน้ากากนั้นนิ่งๆ ก่อนจะพูด ถึงเวลาแล้วสินะ ริคุเบี่ยงตัวมาขวางอาโอมิ คนพวกนี้เล่นกันเกินเลยไปแล้ว เขาพุ่งเข้าใส่ร่างหน้ากาก ไม้เบสบอลฟาดลงเต็มแรง เสียงดังปึกแต่ร่างนั้นไม่ขยับเลย เหมือนตีใส่หิน ทันใดนั้น มือของร่างหน้ากากคว้าคอเสื้อริคุ ลากเขากระแทกกับตู้เหล็กอย่างแรง เสียงเหล็กกระทบดังสนั่น อาโอมิกรีดร้อง เธอคว้าเก้าอี้ข้างๆ ฟาดใส่หลังของหน้ากากเต็มแรง เสียงแตกของไม้ดังขึ้น แต่ร่างนั้นยังไม่สะทกสะท้าน มันหันมามองเธอช้าๆ แม้ไม่มีตา แต่เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่แทงทะลุ ยามาโตะเดินเข้าใกล้ เขาพูดเบาๆ อาโอมิ มันเลือกเธอแล้ว เธอไม่เข้าใจ เธอไม่อยากเข้าใจ แต่ความเย็นวาบจากปลายนิ้วของหน้ากาก ที่กำลังยื่นมาหาเธอ บอกชัดเจน ว่าค่ำคืนนี้ ไม่มีใครจะออกจากห้องนี้ได้ง่ายๆอีกต่อไป มือเย็นเฉียบของร่างหน้ากาก แตะลงบนไหล่อาโอมิ เธอสะดุ้งสุดตัวเหมือนร่างกายหยุดทำงาน ขาทั้งสองข้างไม่ยอมขยับ เสียงของริคุดังขึ้นจากพื้น วิ่งไปอาโอมิ อย่าให้มันแตะตัว แต่สายไปแล้ว ในเสี้ยววินาที ภาพในหัวเธอพร่าเลือน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงรอบตัวหายไป มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง แต่แล้วภาพบางอย่างปรากฏในหัวเธอ ความทรงจำที่เธอไม่เคยจำได้ ภาพของเด็กหญิงในห้องมืด ถูกล้อมด้วยชายชุดดำ หนึ่งในนั้นใส่หน้ากากสีขาว เด็กคนนั้นร้องไห้ ก่อนเสียงตะโกนของใครบางคนจะดังขึ้น หนีไปอาโอมิ เธอกลับมาในปัจจุบัน ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอจำได้แล้ว ร่างหน้ากากนั้น เคยเจอเธอมาก่อน มันตามหาเธอมานาน อาโอมิรวบรวมแรงสุดท้าย ผลักตัวออกจากร่างหน้ากาก เธอหันไปตะโกนใส่ยามาโตะ นายทำแบบนี้ทำไม ยามาโตะยืนนิ่ง สีหน้าเปลี่ยนเป็นเจ็บปวด เพราะฉันไม่มีทางเลือก ถ้าเธอไม่เข้าร่วมพวกเขาจะฆ่าทุกคนในโรงเรียนนี้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไฟในห้องสว่างวาบเป็นวินาที เผยให้เห็นว่าบนผนังห้อง เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับ ลายเซ็นของแก๊งใต้ดิน และชื่อของนักเรียนหลายคนที่หายตัวไป ชื่อสุดท้ายในรายชื่อ เขียนด้วยหมึกแดง เออไมคิเรโซ เธอจ้องมองชื่อนั้น มือของเธอสั่น และในใจมีเพียงประโยคเดียวที่ดังก้อง คืนนี้ฉันจะไม่หายไปเหมือนคนอื่น เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง หน้าต่างกระจกสั่นไหว ฝนเริ่มโปรยเม็ดลงบนหลังคา เสียงดังเหมือนกลองเรียกสัญญาณความตาย อาโอมิหันกลับไปมองริคุ เขาพยายามลุกขึ้นแม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยเลือด มือข้างหนึ่งยื่นมาหาเธอ เราจะออกไปด้วยกัน เสียงของเขาเบาแต่มั่นคง ยามาโตะมองทั้งสองด้วยแววตาลังเล เขาถอนหายใจ ถ้าเธอไม่เข้าร่วมกับพวกมัน มันจะฆ่าเธอและฉันก็จะถูกจัดการเช่นกัน เขายกมีดขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มือของเขาสั่น ร่างหน้ากากยืนนิ่ง เหมือนรอการตัดสินใจ อาโอมิไม่หลบไม่ถอย เธอจ้องตรงไปที่ยามาโตะ ถ้านายยังมีหัวใจ อย่าทำให้ฉันต้องกลายเป็นอีกชื่อหนึ่งบนผนังนั่น ยามาโตะหลับตา เขากัดฟันแน่น เสียงกรีดของโลหะจากมีดตกลงกระทบพื้น ฉันจะหยุดมันเอง เขาก้าวเข้าไปหาร่างหน้ากาก พูดด้วยเสียงต่ำ พอได้แล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องเป็น ร่างหน้ากากเริ่มสั่น เสียงหายใจหนักขึ้น เหมือนโกรธหรือเจ็บปวด มันยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวชี้ไปที่ยามาโตะ แล้วปลายนิ้วนั้น หักเองทีละข้อนิ้ว เสียงกระดูกแตกดังชัดเจน อาโอมิและริคุมองตากัน พวกเขารู้ทันทีว่า มันไม่ใช่มนุษย์ สายฟ้าฟาดลงใกล้ตึกเรียน แรงสั่นสะเทือนทำให้ผนังแตกร้าว หน้าต่างแตกกระจาย ทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงหวีดแหลมของกระจกและลม ร่างหน้ากากคำราม เสียงไม่ใช่ของมนุษย์ มันก้าวเข้าหายามาโตะ หนี ยามาโตะตะโกนสุดเสียง เขาผลักร่างหน้ากากถอยหลัง อาโอมิกับริคุรีบวิ่งไปทางประตู แต่ประตูล็อกแน่น อาโอมิมองรอบตัว สายตาเธอเจอประตูเล็กด้านหลังห้อง ทางหนีฉุกเฉิน แต่ต้องผ่านร่างหน้ากากไปก่อน เธอกำมือแน่น หันไปมองยามาโตะที่กำลังสู้กับเงามืด เลือดไหลอาบแขน เสียงในหัวเธอดังก้องอีกครั้ง คืนนี้ฉันจะไม่หายไปเหมือนคนอื่น และเธอเริ่มวิ่ง ตรงไปยังจุดที่มืดที่สุดในห้อง พร้อมกับความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย อาโอมิวิ่งฝ่าเงามืด ปลายผมของเธอปลิวกระแทกใบหน้า ลมหายใจติดขัด แต่ดวงตาของเธอแน่วแน่ ร่างหน้ากากหันขวับ ราวกับสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเธอ มันส่งเสียงแหลมสูง เหมือนเสียงกรีดร้องของวิญญาณ แขนยาวของมันพุ่งออกมา เล็บแหลมเฉียดแก้มอาโอมิไปเพียงเสี้ยวนิ้ว แต่เธอไม่หยุดเธอกระโจน ผลักประตูเหล็กฉุกเฉินเต็มแรง มันเปิดออกด้วยเสียงดังสนั่น แสงจากโถงทางหนีสาดเข้ามา เผยให้เห็นรอยเลือดที่ยาวต่อเนื่องตามพื้น ริคุตามมาติดติด เขาคว้าแขนเธอ ไปเร็ว ยามาโตะยังสู้กับร่างหน้ากาก เขาเสียเปรียบอย่างชัดเจน เลือดไหลจากปาก เขาล้มลงกับพื้น แต่อาโอมิหันกลับมามองเขา เราจะไม่ทิ้งใครไว้ เธอสะบัดแขนหลุดจากริคุ วิ่งย้อนกลับไปในห้อง ริคุตะโกน อย่า อาโอมิ แต่เธอไม่ฟัง ภาพในหัวกลับมาอีกครั้ง เด็กหญิงคนนั้น คือเธอจริงๆ ที่โรงเรียนแห่งนี้ พวกเขาทำการทดลอง ผูกพันเด็กบางคนกับคำสาป ใครหนีรอดไปได้ จะกลายเป็นกุญแจ กุญแจที่สามารถปลดปล่อย หรือปิดตาย สิ่งมีชีวิตนั้น ร่างหน้ากาก คือสิ่งที่เกิดจากความผิดพลาดของผู้ใหญ่ จากความอยากรู้อยากเห็น จากการผูกคำสาปเข้ากับร่างมนุษย์ อาโอมิคว้าแขนยามาโตะ ลุกขึ้น ถ้านายเคยช่วยฉันไว้ตอนนั้น ตอนนี้ฉันจะช่วยนาย เขาลืมตาขึ้น แววตานั้นเปลี่ยนไป ฉันจำเธอได้แล้ว เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้น ร่างหน้ากากขยับเข้ามาใกล้อีกครั้ง มือที่แหลมคมยกขึ้นสูง แต่คราวนี้ อาโอมิยื่นมือไปข้างหน้า พูดด้วยเสียงชัดเจน หยุด ร่างหน้ากากหยุดกึก เหมือนคำสั่งนั้นฝังลึกอยู่ในโครงสร้างของมัน ดวงตาที่ไม่มีตา มองตรงมาที่เธอ เหลือเพียงชายผมขาวผู้เป็นหัวหน้ากบฏ เขาถอดหน้ากากออก เผยใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาเย็นชา และรอยยิ้มบางที่เต็มไปด้วยความหมิ่นประมาท ข้ายอมรับ เจ้าทำได้เกินคาด เขาเอ่ย ขณะที่ชักมีดออกจากซองหลัง ขจรศึกไม่พูด เขาปล่อยปืน และคว้ามีดต่อสู้ประจำตัว ทั้งสองพุ่งเข้าใส่กัน เสียงโลหะกระทบกันดังระงม ท่ามกลางเสียงลมแรงและธงที่โบกสะบัด การต่อสู้สุดท้ายระหว่างอดีตพี่น้องร่วมรบ กลายเป็นฉากสุดท้ายของสงคราม ขจรศึกพลิกตัวหลบแทง ฟันสวน ปลายมีดแทงเข้าสะโพกศัตรู ชายผมขาวร้องอย่างเจ็บปวด ก่อนจะพยายามแทงสวน แต่ขจรศึกเร็วกว่า เขาบิดข้อมืออีกฝ่าย แล้วแทงซ้ำ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนศัตรูล้มลงช้าๆเลือดไหลนองพื้น ร่างแน่นิ่ง ขจรศึกหอบหายใจแรง เขาเดินไปที่เสาธง จับเชือกไว้แน่น แล้วค่อยๆดึงธงศัตรูลง สายลมพัดแรง ขจรศึกหยิบธงชาติไทยขึ้นมา ขึงขึ้นแทนอย่างมั่นคง ธงไตรรงค์สะบัดเหนือดาดฟ้า เหนือเมืองที่ยังมอดไหม้ แต่ไม่ยอมแพ้ เสียงเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายตนดังใกล้เข้ามา ทหารจากแนวหน้าเริ่มกรูกลับเข้ามาในเมือง เขาหันมองภาพเบื้องล่าง เมืองของเขาแม้จะบาดเจ็บ แต่ยังมีหวัง ขจรศึกยืนแน่วแน่กลางดาดฟ้า เลือดยังไหลจากแผล แต่ในแววตา มีเพียงแสงของแผ่นดินที่เขาได้ทวงคืน และในช่วงเวลานั้นเอง พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า แสงอ่อนๆสาดส่องลงมาบนธงไทยที่โบกไหว และบนร่างของนักรบผู้ไม่เคยยอมแพ้ สงครามจบลงในวันนี้ แต่ตำนานของขจรศึกเพิ่งจะเริ่มต้น